ครับช่างบ๋อเพลาลอยครับ เตรียมตัวทดสอบ
หาที่กล่องไฟกล่อง
ออนิว สองพันยี่สิบครับ
ไม่มีกล่องนะครับ
ไปใส่กล่อง ทดสอบทดสอบ
ไปเลย
<laughs> ไปเลย ไปครับแปลงเซ็นเซอร์เองเลยฝังแล้ว test ความเร็วขึ้นมั้ยน่ะ
ยังไม่รู้ครับ ยังไม่ได้ลอง
อืม เอาแล้ว อ้าวทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
อืม เอฟเอไม่โชว์นะครับ
ไฟเวียนไม่โชว์โอ้ยย้อนแสงโอ้ยโอ้ย นี่ครับ ความเร็วขึ้นมาแล้ว เตือนในการเก็บขัด นี่ครับ ทดสอบทดสอบ
ตรงไหม
เอาขึ้นไปอีก
สิบ ตัดหน้า
ปานหน้าครับ นี่ครับความเร็วขึ้นครับปกติ ไฟไม่โชว์มาเตือนในขาเข็มขัดอย่างเดียว
ออกข้าง
โอ้ย
เตรียมก๊อปเลยครับ
เตรียมก๊อป
เก้าสิบ
เก้าสิบสองความเร็วปกติครับ ขึ้นตรง
ไม่กล้าเลยวันนี้ครับยางใหม่
ยังไม่ไม่ว่าไม่ไม่มีกระบะด้วย
หลังไม่มีกระบะด้วย
ผ่านครับ หลังจากปวดหัวมาหลายวัน
เห็นไหมเห็นไหมปะ
น่ะเห็น ขึ้นปกติ เนี่ยแปดสิบ ลองเหยียบแปดสิบอ่ะนะ <laughs> เบาเกินไป
ขึ้นเนิน
เบาเกินไป เนี่ยตรงเนี่ย ตรง ความเร็วตรงครับ กระโดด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 ตกหลุมก็ความเร็วก็ไม่ลด เห็นบางคันบอกใส่กล่องแล้วเวลาตกหลุมแล้วไอ้นี่
อ่ากล่องกล่องล้วน
ไม่ไม่ตก
คันแรกก็คันแรก
คันแรก เจ็บตัวโดนก๊อป
<laughs> นักกอล์ฟเตรียมกอล์ฟเลยครับ
อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยรถไม่มีโช้ค
พอ <laughs> เจ็บหลังหมดแล้ว
อืม ไฟเร็ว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 นะ มันกระพริบเร็วอ่ะ ไอ้
ปกตินะครับ
อืม
ไม่มีสะดุด
ปกติอุ้ย นี่ครับ ความเร็วตรงครับ
มีอะไรถามปรึกษาช่างบ๋อได้นะครับ
อืม ถามวิธีทำก็ได้นะครับ
<laughs> แล้วจะไม่บอก
<laughs> ถ้าบอกว่าเราจะตกงาน ต่อไปเต็ม รถที่เม้ง <laughs> เห็นเม้งแซวบอกว่าเอาเอาเอารถให้เม้งมาลองเอาไม่ไหวไกลเกินเดี๋ยวมีปัญหา
<laughs> แค่นี้แหละ
อืม แค่นี้แหละ
คิดมาสองปีครับ
อืม
คิดไม่ได้
กว่าจะทำได้สองปีครับ
ไปถอดคนอื่นดู
อืม
รู้ทันทีเลย
อืม
<laughs> ทำยังไง
อืม แต่ไปตัดสายไฟไว้ข้างใน มันจะดึง โอเคครับปกติผ่าน